สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Six Sigma นะคะ จริงๆแล้ว Six Sigma เนี่ยกันมานานมากเลยนะคะ เพราะว่ากำเนิดมาปี 1980S เลยนะคะ ก็คือโมโตโรล่าเนี่ยเขาเป็นคนคิดค้นนะคะคอนเซปต์ที่จะต้องมาผลักดันเรื่องของ quality improvement นะคะในช่วง 1986 นะ แล้วหลังจากนั้นก็ประสบความสำเร็จเลยนะคะ เป็น success project ที่ทั่วโลกเขายอมรับจนได้รับรางวัลนะคะ Malcolm Baldrige นะคะในปี 1988 นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีการพัฒนานะคะเพื่อที่ใช้เป็นเครื่องมือในการที่ต้องปรับปรุงในด้าน quality improvement นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะอธิบายเรื่อง Six Sigma Belt นะคะ เราจะได้ยินว่า Green Belt Black Belt Yellow Belt อะไรเงี้ยนะคะ เรามาดูกันว่ามีทั้งหมดกี่ belt นะคะ หลักๆจะมีอยู่ 4 belt belt แรกนะคะ คือตัว basic นะ ตัว basic คือตัวนี้เขาเรียกว่า white belt นะคะ ก็คือเข็มขัดขาวนะ ตัว white belt เนี่ยจะเป็นตัว basic Lean Six Sigma นะคะ เป็นพื้นฐานเลยนะคะ ก็คือว่าขั้นแรกที่เราจะต้องทราบคอนเซปต์ในการที่นำจะต้องเอา Six Sigma ไปใช้งานเนี่ย เราควรจะรู้ basic concept ของ Six Sigma ก่อนนะคะ ว่า ทีมควรจะเป็นยังไง อาจจะเป็นผู้ร่วมในทีมในการทำ improvement ก็ตามนะคะ อันนี้คือ white belt นะคะ white belt นี่จะโฟกัสไปที่ basic Lean Six Sigma นะคะ คือเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะ ระบุ ประเด็นที่เกี่ยวกับกระบวนการได้นะคะ แล้วก็เป็น basic ด้าน Lean Six Sigma Concept ด้วยนะคะ คือเรารู้คอนเซ็ปต์นะ อันนี้คือรู้ หลังจากนั้นก็ขยับเข้ามาเป็น Yellow Belt นะคะ ตัว Yellow Belt เนี่ย จะต้องได้รับ Basic Training นะคะ เกี่ยวกับ Project แล้วก็การทำ Data Collection ต่างๆนะคะ แล้วก็ทราบเกี่ยวกับ Minor Improvement นะคะ เพราะฉะนั้น Yellow Belt ก็จะอยู่ในขยับขึ้นมาเป็น Lean Six Sigma Concept นะคะ ซึ่ง มากกว่า Basic อยู่ที่จะระบุ root cause analyze ว่า root cause คืออะไรของปัญหานะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของ focus ไปที่ improvement process ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัว Yellow Belt เนี่ยจะต้องได้รับการ training นะคะ เพื่อที่จะ support projects นะคะ ไม่ว่าจะเป็น training ของพวกหลักการสถิติหรือว่า problem solving ต่างๆนะคะ เครื่องมือนะคะที่จะต้องใช้ใน project นะคะ อันนี้คือ Yellow Belt นะคะ หลังจาก Yellow Belt แล้วนะคะ ก็จะมี Green Belt นะคะ ตัว Green Belt เนี่ย จะสามารถที่จะขยับขึ้นมาหน่อยละ จะ involve ในเรื่องของ project base มากขึ้นนะคะ สามารถที่จะเป็น leader นะคะ สามารถที่จะนำ improvement project เล็กๆนะคะ มาใช้แล้วก็เก็บข้อมูล analyze data ได้นะคะ โดย Green Belt เนี่ยจะอยู่ภายใต้การดูแลของ Black Belt ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น Green Belt เนี่ยสามารถที่จะ lead project เล็กๆ ได้แล้วนะคะ แล้วก็วัดผลไปที่ effectiveness นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือนะคะ เพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพของ project ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น Green Belt เนี่ยจะเข้าใจ DMAIC ของ Six Sigma Concept แล้วนะคะ อย่างลึกซึ้ง ถัดจาก Green Belt นะคะก็จะเป็น Black Belt นะคะ Black Belt เนี่ยจะ อยู่ใน Project Base เหมือนกันนะคะ คือต้องทำโปรเจกต์เนาะ แต่ว่าโปรเจกต์ที่ Black Belt ทำจะเป็นโปรเจกต์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น อาจจะเป็น cross functional หลายๆ หลาย ๆ ส่วนงานหลาย ๆ โปรเจกต์เข้ามานะคะ แล้วก็มีการ apply advanced statistical tool ต่างๆ มากขึ้นนะคะ โดยเครื่องมือที่ Black Belt ใช้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ advanced ขึ้นมาอีกนะคะ คือใช้การวิเคราะห์ที่อย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ Black Belt ก็จะต้องทำหน้าที่ในการที่ต้องเป็นผู้ดูแลของ Green Belt ด้วยนะคะ นอกจาก 4 belt นะคะ ก็คือ white yellow green แล้วก็ black แล้วเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ตอนที่อาจารย์ทำSix Sigma นะคะ สมัยนานมากแล้ว เพราะว่าเราเป็น chain ของ Motorola เนาะสมัยก่อนมันจะมี Master ด้วยนะคะ ตัว Master Black Belt ระดับที่สูงขึ้นมาสูงกว่า Black Belt ธรรมดานะคะ คือสามารถที่จะ train แล้วก็ดูแล Black Belt ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่เป็น Expert ก็ว่าได้นะคะของ Six Sigma สำหรับองค์กร อันนี้คือ Master Black Belt นะคะ หลังถัดจาก Master Black Belt บางองค์กรก็จะมี Champion เนาะ Champion ก็คือ Senior Leader นั่นเองที่สามารถที่จะ facilitate project ได้นะคะ แล้วก็จัดสรรทรัพยากรต่างๆนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนทางด้าน Six Sigma นะคะ ให้ achieve ทางด้าน Business Goal ได้นะคะ อันนี้ก็หลักๆเลยที่เราควรจะทราบเกี่ยวกับ Six Sigma Belt นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าองค์กรใดนะคะ คิดที่จะเริ่มนำ Six Sigma ไปใช้นะคะ จริงๆ แล้วเป็นเครื่องมือที่ดีๆ มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ effective นะคะ แล้วก็สามารถที่จะโฟกัสไปที่การ reduce waste การทำ quality improvement ได้ดี แต่ยังไงก็ตาม Six Sigma ก็จะต้องการเวลาในการที่ต้อง implement นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อ Quality Associate ได้นะคะ ในการที่เรามี process ในการที่ต้อง consult แล้วก็ training ในเรื่องของ Six Sigma ด้วย ขอบคุณมากค่ะ